สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนครับมื้อนี้พ่อใหญ่มามีครับพร้อมลุงลูกสาวครับลูกสาว ลูกสาวครับ และก็น้องชาย <laughs> น้องชายสวัสดีครับดิ ชื่ออะไรนะ น้องปุ๊บปั๊บนะครับวันนี้มากินเป็ดกับพ่อ
เอาลูกสาวชื่ออะไรคะ
นี่เป็ดเป็ดน้องลูกสาวชื่อพี่พี่การ์ดพี่การ์ด พี่การ์ดเนาะ อ่ะเป็ดฉีกให้คนละขา อ่ะให้ลูกสาวก่อน
อืมค่ะ
ให้ลูกสาวให้ลูกสาวลูกชายเอาเอาเป็ดใช่ไหม ได้มันนี่เป็ดครับเป็ดตัวใหญ่ครับนะครับ เป็ดตัวใหญ่ขอบคุณ เอฟ ซี ส่งมาให้ อ่ะคนละขา นี่คนละขากินเป็ดกินเป็ด
แม่ควักตูด
<laughs> เป็ดกินเป็ดกินเป็ดเอานี่หนังมาเอาหนังไหม
หนูเอาแหละ
ฮะ
งวแล้ว
บ่แมว
ป้าไม่เอาหนังอ่ะ นี่เอาเลยกินเลย เป็ดครับเป็ดเมนูเป็ดกับส้มตำครับมาเลยครับเมนูเป็ดกับส้มตำ เป็ดกับส้มตำ อร่อยอร่อยเอาเลยนี่ฉีกให้ เมนูเป็ดครับ
เยอะแล้ว
นี่วัดนี่
ไม่แม่ผมแมว
ไม่เอาอ่ะฮะ เป็ดครับมันนี่ครับ เนี่ยข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวสักครู่ครับ ลืมข้าวเหนียวแหละ
เอาเอา
ครับแซ่บครับ
แม่เอากล้องเลยแม่
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวฮะ
เอากล้องไง
อะไรนะ
กล้อง เอากล้องเลย
แม่อยู่ แม่อยู่
ข้าวเหนียว
เนี่ย
แม่ไม่เคยเข้า ไม่เป็นไร นี่ก็ต้มยังย่าต้มยังให้กิน ต้มอะไรนะ
ต้มหมู
ต้มหมู
หมูฝัก
อืม
หมูใส่ฝัก
หมู
เครื่องในเครื่องในหมูจะอยู่โน่นครับ
หมูหมูหมูเขาเรียกว่าอะไรนะแม่
ทำไมเครื่องใน
อ่า
เขาเรียกอะไร
ต้ม
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ต้มผักกาดดองหมูผักกาดดอง
อืม สดเลย
แล้วพี่น่ะมาจากไหนพี่
อืม
ลูกสาว ลูกสาว
เชื้อ เชื้อสาย
ไปรุ่น
เชื้อสาย
แล้วแต่อะไร
เชื้อสายอีสาน
หืม
เชื้อ
อีสาน
เชื้อสายอีสาน
คลอดที่อีสานไปโตที่กรุงเทพ
อืม
เกิดที่อีสานแต่โตที่กรุงเทพ
เกิดอยู่ไหนนะ สรรพสิทธิ์เหรอ
ไม่รู้
อุบล
อะไรนะ
เกิดอุบลที่ไหน
ขับรถ ขับรถกี่นาที
โรงพยาบาลเลย
ขับรถสิบไอ้สามสิบนาทีวะ
ครับครับตำหุงครับพี่น้องครับตำหุง ครับแซ่บ เป็นไงอ้วน
แล้วน้องกิน
ปุ๊บปับ อร่อยไหมเอาเป็ดอีกไหมบากน้าเอาเป็ดอีกไหม
อืมเดี๋ยวไปท้องโกย
เป็ดตัวใหญ่ครับหน้าอกมันก็มี ฉีกกินเลยพี่น้อง
เอาหนังมาให้พี่กินหน่อย
เยี่ยวหนังไหม นี่ไงหนังมันอยู่นี่
โชยุไหนแม่
หนังใหญ่ๆเลย
อะไรนะ
โชยุ
เดี๋ยวแป๊บนึง
โชยุกับช้อนใช่ไหม นี่หนัง นี่หนังมันกล้วยแมวหนังอ่ะ
ไม่อยากกิน
นี่เอาหนัง กินหนังให้เลย ซดน้ำดิ ซดน้ำดิ อืม สี่กิโลครับเป็ดเป็นโตครับพี่น้องครับไม่ต้องซับอ่ะ เอาเป็นโตเลย ไหว ไหวไหมอ๋อ
อาบุย
อืม
อาบุย
อืมปูดองครับ ปูดองพี่น้องปูดอง
จำไข่ปูเลย
ฮะ
จำมันปูเลย
ทำมันปูได้ อืม อืม
ปักเกียบ
อืม เป็นไง
อืม
อืมอร่อยไหม
อร่อย
หนูเรียนอยู่ที่ไหนนะ ไปเรียนอยู่กรุงเทพนะครับเกิดที่อีสานครับไปโตอยู่ที่กรุงเทพ
บอกโรงเรียนโรงเรียนอะไรคะ
อ่าโรงเรียนที่โรงเรียนเรียนอะไรลูก
โรงเรียนอะไร
เออเรียนบดินทร์หนึ่งค่ะ
บดินทร์หนึ่ง
บดินทร์เดชา
เด็กบดินทร์
สาวบดินทร์
สาวบดินทร์มมอะไรมอะไรนะ
อืมหนูจะขึ้นมสอง
ขึ้นมสองปีนี้ อืม คนนั้นอยู่ปอะไร
อ่า
ขึ้นป
อ่า
ขึ้นปห้าเหรอ
ปสี่ครับโอ้ย
ฮะ
อ่าปหก
อ่า เด็กปหก อืม
ตกภาษาไทย
หืม
ตกภาษาไทย
เด็กปหก
ตกภาษาไทยเนาะ
หืม
จะรู้จักบักเขียบเหรอ
มะเขียบอะไรคือมะเขียบ
รู้จักบักเขียบบ่
เอาวัด
เอาได้ รู้จักบักเขียบบ่
เหมือนปั๊บเคยบอกไอ้นั่นอะไม้หนีบไก่ย่าง
อะไร อะไร
อันนั้นไม่หนีบอันนั้นไม่หนีบ
เอ้าอะไรมันคืออะไรอะ
บักเขียบอ่า อ่าน้อยนา อันนั้นบักหนีบ
ได้ยินไม่ชัดอะ
ไม่หนีบอันนั้นเรียกไม่หนีบ
นี่นะครับ
บักเขียบบักเขียบ
นี่หัวเป็ดแกบๆบ่พี่น้องบ่เสือว่าเป็ดแกบครับ นี่หัวเป็ดครับ เนื้ออู้ยแข็งดีเนี่ย โตเลยพี่น้องครับต้มไป อือฮึ
อืม
ส้มตำเนาะกินได้ตลอดนะส้มตำเนาะ ทางอีสานหูเรื่องปะ เบาเล่าได้นะ
บางคำ ฟังออกบางค
เบาเล่าเลยปะ
ได้
ปลาจังไหน กินหยังนี่กินเขาก็หยังนี่
เป็ด
เป็ดเป็ดหยัง
เป็ดพะโล้
เป็ดพะโล้
โลเป็ด
เนาะ อืม นะครับ เอามานี่ เอา
พิจารณารสชาติ
ฮะ
พิจารณารสชาติ
เป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง
อร่อย
ฮะอร่อย
หารุยหารุย
คำใหญ่ๆครับพี่น้องครับ
รู้จักหารุยมั้ย
อืม
รู้จักหารุย
อืม
หารุยหารุย หารุยหารุย
อืม เอาอีกไหม
ำ อืมเต็มจาน
อืม
ยำจานเลย
เอาอะไรเอาหนังเรื่องหน่อยเลย บอกมา
ยัง อยากจะกินซุปแต่น้ำซุป
อืม เนื้อแน่นดีครับ แซ่บดีพี่น้อง
อร่อยอร่อย
อืม
หารุยหารุย หารุย ยำ
พี่จะมาอยู่กี่วันพี่
กินข้าว ตอนเย็นกินข้าวตอนเย็นครับ
น่าจะสิ้นเดือนหนูน่าจะกลับ
อะไรนะ กลับสิ้นเดือน
สิ้นเดือนหนูน่าจะกลับ
ใครจะไปส่ง ใครจะไปส่ง
งูงู
ไม่พฤษภาหนูจะเปิดเทอมแล้ว
หืม ใครจะไปส่ง
กลับเองได้
กลับเองได้ กลับยังไง
เอายังไง
นั่งเครื่องบินไง
ใครจะจองตั๋วให้
แม่
แม่
ไม่มีใครมารับแล้ว ดีใจด้วยนะคุณพ่อคุณหมอบอกคนแรกดีใจนะคุณพ่อคนแรกลูกสาว ส่วนเสือแดงๆลูกหลงพี่น้อง
อืม
ลูกหลงจะหลงมาทางไหน ลูกหลง แม่นอยู่บ่ <laughs> เอาดิเอาหนังไหมเอาหนังให้ เอาฉีกหนังให้ ฉีกหนังให้ครับ เบาเสือแดง เป็นไง เป็นไง กินเยอะๆดิให้กินเยอะๆนะนั่น ให้กินเยอะๆนะให้กินเยอะๆนะ
ไม่ไม่ไม่กินเยอะ
ฮะ
ไม่กินเยอะ
เหรอ
ตรงนี้ไม่ค่อยอยากอาหารมาก
ทำไมลดหุ่นเหรอ โอ้ลดหุ่นเหรอ พี่ส้มตำเผ็ดไหม เผ็ดไหมเผ็ด ส้มตำเผ็ด อืม ครับแซ่บกันพี่น้อง เล่านิทานให้ฟังดิ เล่านิทานให้ฟังหน่อย คนจะแดงๆ <laughs> ไงเป็นบ่าวอะไรพี่น้อง ข้าวเดียวไงเป็นบ่าวเป็นสาวเลย ข้าวกับที่เทาลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วบ้านี้ <laughs> เห็นไหม เราโตแล้วเริ่มโตกันแล้ว นี่คือผักอะไรผักกาด เอาอีกไหม อร่อย
หายวิ่ง
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับแฟนคลับทุกท่าน ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพ่อใหญ่อูมามิกับ ลูกสาวแล้วก็ลูกชายวันนี้ มีโอกาสกินข้าวด้วยกันฮะ
ร้านดิ ร้านร้านสาวดิ
<laughs> ลูกสาว
ร้าน
ลูกสาวกับน้องชาย <laughs> มีงอนมีงอน
เดี๋ยวถ้ามันเป็น
มีงอนมีงอน
ถ้ามันเป็นน้องชาย
มีงอน
ถ้ามันเป็นน้องชายพ่อ มันต้องเป็นพี่พี่ขาดิ
<laughs> ทำไม ฮะ ทำไม
ก็จะเรียกควายน้องเนาะควายก็ต้องให้พี่
หน้าตา หน้าตาเหมือนกันไหมครับพี่น้องครับหน้าตาให้กันไหมครับพี่น้องครับฮะ อืมผู้เสือแดงๆนี่ <laughs> น้องไส้ที่ผู้เสือแดงๆนะครับน้องไส้น้องไส้ อืมใช่ไหม
เหมือนใส่ดีพ่อ
เอาเดี๋ยวกินให้หมดเลยลูก เอาเอาอะไรไปอีกบอกนะสั่งมา โอ้แซ่บพี่น้องครับเป็ดครับ เป็ดต้มพะโล้แซ่บเลยล่ะ
พะโล้ต้มเป็ด
สั่งได้ครับสน้องครับสั่งได้ครับ อยากได้เป็ดสั่งได้ครับพี่น้องครับ โตซ้ำนี่กับโตละ บอกกี่บาทครับพี่น้องครับเท่าไหร่
สามร้อยยี่
สามร้อยยี่สิบตัวใหญ่สิครับพี่น้องครับตัวสามร้อยยี่สิบครับ แซ่บดี
ถ้าครึ่งตัวร้อยหกสิบ
ตัว <laughs> ไม่ ไม่ ครึ่งตัวขายร้อยเดียว <laughs> ครึ่งตัวเนาะไม่ได้ขาไม่ได้ปีกเนาะ ขายเฉพาะครึ่งตัวเนาะ ตลกตลก
ไม่ตลก เล่นมุกเล่น
เอาดิน้ำจิ้มนั่นเครื่องใน จิ้มดิ
มันมันกินเครื่องในเป็ด
ฮะ
มันมันกินเครื่องในเป็ด
เป็นไง
ไม่ชอบเลย
ฮะ นี่ไงปูดอง พี่กินปูไหม
รับไม่กิน
หืม
ไม่กินปู
ฮะทำไมอ่ะ
ตาเขียว แขน
พี่แก๊สพี่แฝดกลับแล้วเนาะพี่แก๊สนะ พี่แก๊สมากี่วัน
สามหมื่น
กลับมาสามบับ
มาสามหมื่น
สามหมื่น อืม กินเป็ดกินเป็ด
เห็นข้าวแค่นี้ก็กลัวยังก็กลัวจะกินไม่หมดเลยเนี่ย
กินเป็ดแซ่บๆทำไม เอาให้หมดดิ
ไม่รู้
จะได้โตโต หมดเลยจะได้โต
อยากบ่มีในตู้ป่ะ
ถ้าเขาห้องเลยไม่มี เป็นไงเผ็ดไหม อร่อย อร่อย
ผลิตภัณฑ์ตาลีน่าจัง
เผ็ดแต่ก็อร่อย ฮะ
ผลิตภัณฑ์ตาลีน่าจัง
ปูดองครับ ตำกับปูดอง ตำกับปูดอง
ยายออกกองบัว
อร่อย เนาะครับ จังใดจังใดก็ฝากพี่น้อง แฟนคลับสู่โซนครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้เพื่อนยังไม่มีครับพี่น้องครับเมื่อกี้กินข้าวกับลูกสาวกับน้องทรายครับใส่แดงๆครับ น้องทรายครับ เยี่ยมเยี่ยมน้องทรายนะ เขาแสบบ่แสบ แสบครับทำทำมะฮุงเขาเรียกอะไร ตำมะฮุงหรือส้มตำ
หนูเรียกส้มตำ
ส้มตำไอ้ไหน
อีสานเรียกตำบักฮู
ฮะ ไหนส้มมีกี่ลูก
ตำบักฮู
เอาส้มตำไงส้มมีกี่ลูก นี่ก็เรียกว่า มันก็เรียกว่ามะกวากตำนั่นเนี่ย ลูกมะกวาก
มึงอีก
ฮะ
มึงอีก มึงอีก
แซ่บครับ ส้มตำเป็ดพะโล้ ต้มอะไรนะ ต้มอะไรตอนนั้น มีไหม
ต้มดองผักปักไป
ต้มผักกาดดองใช่ไหม นี่ผักกาดดอง กินข้าวกับลูกสาวและลูกชาย เป็นไงอร่อย อืม
แซ่บหลาย
อร่อยแซ่บหลาย ขอบคุณครับ สงกรานต์ครับพี่น้องครับแฟนคลับที่จะมาเยี่ยมครับวันนี้มามีกับสามารถเดินทางมาได้ครับเดินทางมามาหากันครับอยู่ร่วมกันขอร่วมกันสับทุกคู่ทุกคนขอให้มีแรงเชียร์ใจสื่อกันและกันครับเอาสำหรับคลิปนี้ครับพ่อใหญ่ว่ามีพร้อมลูกสาวกับน้องทรายครับเสื้อแดงๆครับ <laughs> พร้อมลูกชายครับลูกชายเสื้อแดงๆครับลูกเส้นหลาครับลูกเส้นหลาไส้เดียวกล่าวคำว่าสวัสดี
แล้วขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมครับขอบคุณครับ